สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพลันฉันได้พบเธอ โอลันลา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 ลันลา โอลันลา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 ลันลา สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้คุณครูต้องจิตนะคะ จะพาเด็กๆไปเรียนรู้นะคะ หน่วยคณิตศาสตร์แสนสนุกนะคะ เรายังอยู่ในเรื่องของรูปทรงเลขาคณิตกันอยู่นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาทบทวนจากเมื่อวานนี้นะคะ ค่ะ อันนี้รูปทรงอะไรคะเด็กๆ รูปอะไรคะ รูปวงกลมนะคะ ถ้าเป็นลูกบอลก็จะเป็นทรงกลมนะคะ ค่ะ รูปนี้ค่ะเด็กๆ รูปนี้เรียกว่ารูปสี่เหลี่ยมนะคะ ถ้าเป็นกล่องนะคะ จะเรียกว่ารูปทรงสี่เหลี่ยมนะคะ รูปต่อไปค่ะ รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ สี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ถ้าเป็นรูปทรงนะคะ เด็กๆเห็นแอร์ไหมคะ ที่คุณครูเคยยกตัวอย่าง เด็กๆเห็นจอทีวีไหมคะ ก็จะเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ค่ะ และรูปสุดท้ายค่ะเด็กๆ รูปอะไรคะ รูปสามเหลี่ยมใช่ไหมคะ เอ๊ะ เด็กๆลองนึกซิว่า รูปทรงที่อยู่รอบๆตัวเราที่เป็นรูปสามเหลี่ยมมีอะไรบ้างนะคะ เมื่อเรามารู้จักรูปกันแล้วนะคะ วงกลมนะคะ รูปวงกลม รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า รูปสามเหลี่ยม แล้วก็ รูปทรงเลขาคณิตกันไปแล้วนะคะ วันนี้นะคะ คุณครูต้องจิตก็มีภาระงานนะคะ ให้เด็กๆได้ไปทำการนะคะ เด็กๆเห็นในช่องสี่เหลี่ยมข้างบนไหมคะ จะมีรูปทรงสามเหลี่ยม สี่เหลี่ยมและวงกลมอยู่ในนี้นะคะ ให้เด็กๆนะคะ นับจำนวนนะคะ อันนี้จะเป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ ว่าในช่องสี่เหลี่ยมข้างบนนี้มีรูปสามเหลี่ยมทั้งหมดกี่รูปนะคะ แล้วใส่ตัวเลขลงในช่องว่างนี้นะคะ ต่อไปวงกลม วงกลมในช่องสี่เหลี่ยมข้างบนนี้มีกี่รูปนะคะ ใส่ตัวเลขลงไปนะคะ สี่เหลี่ยมนะคะ ในช่องนี้นะคะ มีสี่เหลี่ยมทั้งหมดกี่รูปนะคะ ใส่ตัวเลขลงไป แล้วอย่าลืมระบายสีให้สวยงามด้วยนะคะ แล้วก็ส่งผลงานมาให้คุณครูต้องจิตได้ดูนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูต้องจิตก็ต้องขอลาเด็กๆไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ